เป็นคนโสดก็แฮปปี้เปย์ตัวเองฉ่ำๆได้ค่ะ ขอแค่วางแผนการเงินให้ดี วันนี้เราจะมาแนะนำคนโสดเก็บเงิน 4 ส่วน เพื่อชีวิตการเงินแฮปปี้แบบยาวๆค่ะ ส่วนที่ 1 เก็บเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน อย่างน้อยต้องเก็บ 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายประจำ แนะนำว่าต้องเก็บในบัญชีออมทรัพย์นะคะ เพื่อความสะดวกในการถอนเงินมาใช้จ่ายเวลามีเรื่องฉุกเฉินค่ะ และถ้าใครเก็บเงินได้มากกว่านั้น อาจแบ่งมาลงทุนผ่านกองทุนรวมตลาดเงินหรือกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้น เพื่อโอกาสรับผลตอบแทนเพิ่ม แต่ถ้าใช้เงินส่วนนี้ต้องวางแผนล่วงหน้านิดนึงนะคะ เพราะแต่ละกองทุนจะกำหนดระยะเวลารอรับเงิน ค่าขายคืนหน่วยลงทุนหลังจากทำรายการไม่เท่ากัน อยู่ที่ 1-5 วันแล้วแต่กอง ไม่ได้ขายปุ๊บได้เงินปั๊บนะคะ ส่วนที่ 2 เก็บเงินไว้ใช้ยามเกษียณค่ะ เงินส่วนนี้สำคัญสำหรับคนโสดมากนะคะ เพราะเราต้องเก็บเอาไว้ดูแลตัวเองในช่วงเกษียณค่ะ นอกจากนี้นะคะ เงินส่วนนี้ยังสามารถนำไปลงทุนในระยะยาวได้ค่ะ เพื่อโอกาสคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้น และสามารถเก็บเงินได้ถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ ถ้าที่ทำงานใครมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือ Provident Fund ก็ให้หักเงินสะสมเข้าไปในกองทุน Provident Fund แต่ถ้าบริษัทไม่มี ก็อาจพิจารณาลงทุนในกองทุนลดหย่อนภาษี เช่น กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF ซึ่งจะได้ลดหย่อนภาษีตอนนี้ และยังมีเงินระยะยาวไว้ใช้ในวัยเกษียณด้วย แล้วนอกจากการลงทุน การทำประกันชีวิตแบบบำนาญที่มีเงินคืนไว้เป็นค่าใช้จ่ายหลังเกษียณ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ส่วนที่ 3 เก็บเงินไว้สำหรับเป้าหมายระยะยาว เช่นซื้อบ้านหรือว่าลงทุนในธุรกิจในฝัน สามารถทยอยแบ่งเงินลงทุนทุกเดือนเพื่อให้ถึงเป้าหมายได้ค่ะ ถ้าใครสามารถรับความเสี่ยงสูงได้ อาจแบ่งเงินไปลงทุนผ่านกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศ เพื่อโอกาสที่เงินลงทุนจะเติบโตให้ถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้เร็วขึ้น โดยอาจจะปรับสัดส่วนนำเงินไปลงทุนสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ เมื่อใกล้ระยะเวลาที่ต้องการใช้เงินตามเป้าหมาย แต่ถ้ารับความเสี่ยงได้ปานกลางค่อนข้างสูง อาจจะเลือกลงทุนผ่านกองทุนผสม ที่มีผู้เชี่ยวชาญคอยปรับสัดส่วนการลงทุนให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะคะ ส่วนที่ 4 เก็บเงินเพื่อเป้าหมายระยะสั้น หลังจากที่เราได้เก็บเงินตามเป้าหมายข้างต้นมาแล้วทั้ง 3 เป้าหมายนะคะ ก็ถึงเวลาแล้วที่คนโสดจะได้ทำตามใจตัวเอง โดยการเก็บเงินไปท่องเที่ยวทริปชาร์จแบตระยะสั้น หรือว่าไปช้อปปิ้งของที่อยากได้ หรือแม้แต่การไปอัพหน้าทำสวยทำหล่อให้ตัวเองก็ได้ค่ะ ถ้าเรามีเงินก้อนที่เตรียมไว้อยู่แล้ว แนะนำให้เก็บเงินก้อนนั้นไว้ในกองทุนรวม Term Fund ที่คาดหวังโอกาสรับผลตอบแทนโดยประมาณได้ ภายในระยะเวลาลงทุนที่กำหนด โดยระดับความเสี่ยงปานกลางค่อนข้างต่ำค่ะ ความโสดไม่น่ากลัวนะคะ แต่ที่น่ากลัวกว่าก็คือการที่เราไม่มีเงินไว้เปย์ตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ชวนทุกคนมาเก็บเงินค่ะ วางแผนการเงินดีๆ เพื่อให้เรามีชีวิตโสดสวยและรวยมากค่ะ